มาให้ดูหน่อย มาให้ดูหน่อย เร็วๆ แก๊งวัยรุ่นน่ะ แก๊งวัยรุ่นมาให้ดูหน่อย อีแม่พาลุยสวัสดีค่ะ พี่น้องพามาเบิงจ้ะ ใหญ่ไวแท้ไวว่าเบิงในสูงซ้ำแม่ละพุ่นน่ะ อุ้ยอหย่างคือมาใหญ่ไวแท้ เอ้ยโตเร็วมาก อุ้ยพุ่นน่ะ มีความอยากรู้อยากเห็น พูนแกล้งตัวใหญ่จ้ะ วันนี้ตามพ่อมาให้อาหารเย็นนกนะคะ นำโชคเอ้ยลำยองเอ้ย ฤดูกาลนี้ขอไข่เยอะๆนะ ปีนี้ขอเท่าไหร่หกสิบเด้อ ห้ามต่ำกว่าหกสิบนะ โอเค พูดเอาเบิ่งหน้าเพิ่นเนี่ย เล่นขี้ตมพี่น้อง ก็มีหญ้าปั่นนะคะ พ่อไปปั่นมาเมื่อกี้จ้ะ นี่ ผสมวิตามินอยู่จ้ะ ไม่ต้องห่วง ประเสริฐออติกปากคาดฟาร์มจ้ะ บำรุงทุกคาบบ่แม่นว่ากินวิตามินทุกอาทิตย์เด้จ้ะ กินสู่คาบ มื้อละสองคาบจ้ะ แข็งแรงขนาดจ้ะ ลูกเพิ่นได้ออกมาก็แข็งแรงใหญ่ พ่อแม่พันธุ์ก็โตใหญ่ ติ๊ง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  วันนี้พามาเล่นกับเด็กๆ เอาวิ่งให้ดูหน่อย วิ่งให้ดูหน่อย อืมมีความอยากรู้อยากเห็น ชื่ออะไรดีน้อนี่ ให้เจโมเนาะ ให้เจโมโม กับพี่โนริตั้งชื่อให้ดีไหม อืม ตั้งให้อยากชื่ออะไร เอาเอา <laughs> เอ้ยบ่ได้มาดนพี่น้อง บ่ได้มา ใหญ่ขึ้นแปลกตาเลยจ้ะ วิ่ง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  วันนี้แม่ปิดร้านเลย ปิดร้านก่อนเวลา ออกมาเล่น สวนนกกระจอกเทศ กับอีพ่อ แดดสองมือแล้วจ้ะ แห้งละ เริ่มแห้งละขี้ตม นะคะ ผสมหญ้า ปั่นหญ้าก่อนนะพี่น้อง ปั่นเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่รำ ใส่หัวอาหาร ใส่วิตามิน นี่จ้ะหญ้า ก่อนให้อาหารก็ต้องล้างกะละมังก่อนเด้อจ้ะ ทำความสะอาดก่อนค่อยจะเอาอาหารใส่ได้บ่ซั้นอาหารมันสิบูดค่ะ เอาออกไปออกออกมาตรงแสงหน่อยเร็ว ออกมาตรงแสงให้แม่ถ่ายหน่อย ลำยอง ลำยองเอ้ย ลำยองคุณน่ะฮู้จักชื่อเจ้าของเลยค่ะ ลำยอง นำโชคเอ้ยนำโชค พ่อมานี่คือสิเงียบ เงียบบ่เว้า แม่มาบ่ได้เด้แม่มักเว้า เว้าโลด ลำยอง ลำยองเอ้ย พูนแกล้งวัยรุ่นป้าดแกล้งวัยรุ่นสูงกว่า เอาตัวใดลำยองตัวใดแกล้งวัยรุ่นนี่ โอ้อันนี้แกล้งวัยรุ่นนี่ไม่ยิงสองตัวนี่อุ้ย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 เอามาเร็ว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 พ่อเอาอาหารมาให้แล้ว เด้ เต็มกะละมังเลยจ้ะ คุ้นขนาดจ้ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่คะ แซ่บไหมแซ่บไหม เลี้ยงนกก็พอได้เว้านำจ้ะพี่น้อง อร่อยไหมคะ ป๊าดใหญ่ไวอีหลี จะสามเดือน จะสามเดือนเนาะพ่อเนาะ น้ำโชค น้ำโชคเอ้ย น้ำโชค จำเสียงแม่บ่ได้ละแม่บ่ได้มาดน น้ำโชคเอ้ย โชคเอ้ยโชค น้ำโชคมานี่หน่อย น้ำโชค มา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  มาโชว์ขนหน่อยเร็ว โอ้ยขนใหม่ออกมาโคตรสวยเลยจ้ะ ขนใหม่ออกมาสวยมาก อยู่ตรงอัน ทั้งหน้าเพิ่นนั่น ลุ่มพอแล้วบัดนี้ นี่ ซุ่มกัน ตัวใหญ่ เนี่ยค่ะ พ่อก็เอาหญ้าไปเทลงก่อน เอาหญ้าเทลง แล้วก็ใส่รำ รำข้าวนะคะ อันนี้ก็ไปสั่งพิเศษไว้เด้อค่ะ ห้ำอ่อนๆ แล้วก็ใส่วิตามินที่ผสมลงไป แล้วก็ตามด้วยหัวอาหารจ้ะ หัวอาหารสูตรหนึ่ง หัวอาหารสูตรสองจ้ะ ก็บ่ได้กินเปลืองเด้จ้ะ คาบหนึ่งก็ให้เท่านี้แหละค่ะ แต่ว่าสองกะละมัง <laughs> เช้าสองกะละมัง แลงสองกะละมังจ้ะ เนี่ยค่ะ เลี้ยงไม่ยากจ้ะ เลี้ยงเลยจ้ะ เลี้ยงเลย กินซุ่มกันแซ่บบ่ ทอยไปทอย ทอยจากกะละมังใหญ่ ไปให้กะละมังน้อย ค่อยเทง่ายจ้ะ นู่นพ่อเทแล้ว พ่อเทแล้ว ไปเลย ไปเลย ไปฮะ เออ ไปเลย นี่ น้ำโชคเจ้าคือเหอะแท้น้ำโชคหน้าเมีย ไปมุดขี้ตุ่มพู้นน่ะ อุ้ย ไม่หล่อเลย ไปหาพ่อแล้วจ้ะ ไปหาตัวเล็กดีกว่า ตัวเล็กอิ่มยาง พุ่นน่ะขนเพิ่นน่ะ อุ้ย พุ่นน่ะ ขนนุ่มเลย จ้ะ เอาบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย บ๊ายบายละ ไปละ ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยเร็ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ ที่ติดตามเด้อจ้ะ เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสมาถ่ายนกหน่อยก็จะถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องนะคะ อีแม่พาลุยสวัสดีค่ะ